ปมปริศนาคดีน้องชมพู่ ปริศนาที่ชาวโลกติดตาม และอยากรู้ตัวคนร้ายตัวจริง เขาคือใคร สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ เพจดังเผย ลุงควรร้องเรียน ขอความเป็นธรรม โดยมีใจความดังนี้ค่ะ ความยุติธรรมกับอยุติธรรม ลุงต้องเลือกความยุติธรรม แม้ตำรวจจะตั้งข้อหาเจตนาฆ่าเด็กต่อลุงแล้วหรือยัง ไม่ได้ตั้งก็ตาม ลุงควรร้องเรียนขอความเป็นธรรม ต่อท่านประธานคณะกรรมการใหญ่ที่กรุงเทพ เพื่อฟังความสองฝ่าย เพราะลุงไม่ได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหา โดยเขียนจดหมายลงทะเบียน ตอบกลับ EMS เขียนฉบับเดียว แล้วถ่ายเอกสารจ่าหน้าซอง ส่งถึงอัยการ4ท่าน ข้อความในจดหมายเหมือนกันหมด เมื่อท่านประธานได้รับจดหมายแล้ว ท่านจะเรียกประชุมคณะกรรมการ มีอัยการสูงสุด อัยการภาค 4 และอัยการจังหวัด เพื่อพิจารณาคำร้องเรียน ถ้าไม่เขียนจดหมายร้องเรียน ท่านประธานจะยุ่งเกี่ยวกับสำนวนไม่ได้ วิธีส่งเขียนขึ้นต้นจดหมายว่า ถึงท่านประธานกอ.ท่านอัยการสูงสุด ถึงท่านประธานอัยการภาค 4 ถึงท่านประธานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ท่านพชระ ยุติธรรมดำรง ประธานคณะกรรมการอัยการ ท่านเคยเป็นอัยการสูงสุด ลุงพลเขียนจดหมายทำนองว่า ข้าพเจ้านาย จุดจุดจุด ถูกกล่าวหาว่า จุดจุดจุด จึงร้องเรียนขอความเป็นธรรม เนื่องด้วย เช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ข้าพเจ้าไปทำงานที่ จุดจุดจุด ถึงเวลา 09.22 น.ซึ่งไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ขณะเด็กหาย เวลา 07.30 น. ถึง 09.00 น. จึงไม่ใช่ผู้กระทำความผิด ลงชื่อ ชัยพล สำหรับรายละเอียดให้ลุงปรึกษา ทนายษิทรา ทนายรัชพล ทนายสมเกียรติ มาดามลาเต้ เชื่อว่าทั้งสี่ท่านเห็นด้วย เพราะคดีนี้ประหลาดมาก ที่กล่าวหาว่า คนดีทำผิด ท่านทนายสมเกียรติอยู่ใกล้ จะเป็นธุระ แนะนำให้ลุงเขียนแบบรัดกุม อัยการจะได้ไม่ยื่นฟ้องลุงต่อศาล คงไม่มีท่านใด อยากให้ลุงขึ้นศาล 5 ปีขึ้นไป ถ้าทั้ง 4 ท่านไม่เห็นชอบ เน้นนะ ลุงพลต้องเขียนเพื่อตัวเอง ให้ช่องเมเดย์ช่วยหาสถานที่ทำงานของอัยการทั้ง 4 ท่าน เพื่อส่งจดหมาย FC ลุงกับ YouTube ฝ่ายลุง ช่วยแชร์ ช่วยนำเสนอทาง YouTube และช่วยสนับสนุนนำบทความนี้ให้ลุงอ่าน ช่วยให้กำลังใจลุง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ นี่ก็เป็นบทความของเพจ Facebook คุณวีระหลงสมบุญ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณบทความของท่านด้วยนะคะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ